สวัสดีค่ะ ค่ะ แอนกชพรนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับสาวๆนะคะคนไหนที่มีอาการท้องผูกนะคะค่ะ วันนี้แอนจะมาแนะนำนะคะตัว PhyTOVY นะคะ PhyTOVY คือ ส่วนผสมของกีวีนะคะนิวซีแลนด์นะคะรสชาติอร่อยทานง่ายมากเลยนะคะ คือ หนึ่งกล่องนะคะมี 15 ซองนะคะ ทานวันละ1ซองก่อนนอนนะคะค่ะตอนนี้จะบอกว่าคือแอนมีอาการท้องผูกตั้งแต่เด็กเลยนะคะ คือจะรับประทานยาระบายมาตลอดเลย แต่มันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราติดถ้าวันไหนที่เราไม่ทานแล้ว จะทำให้เราไม่มีการขับถ่ายเลยนะคะค่ะ แต่พอได้รู้จักตัว PhyTOVY นะคะ แล้วก็เป็นการดื่มเป็น ระยะหนึ่งตามที่ คุณหมอแนะนำนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าของคุณหมอศิริราชนะคะค่ะหลังจากที่ทานแล้วเป็นประจำติดต่อกันนะคะค่ะ ปรากฏว่าการขับถ่ายนะคะดีขึ้นมากนะคะค่ะ อยากแนะนำนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีการท้องผูกนะคะค่ะ ติดต่อนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะค่ะฝากด้วยนะคะ PhyTOVY ค่ะ